ดูกันครับ เฮ้ยเชือกจะหลุด เชือกจะหลุด โอ้โห เอาอีกแล้วดูครับ ปลาครับโอ้โห สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้พามา ยามที่ดักกุ้งแล้วนะครับ เมื่อวานผมก็ได้ดักไว้นะครับ ตรงนี้นะครับเข้าไปยันข้างในไปซอยเข้าไปนะไปเรื่อยๆครับจนสุดฝายครับ ฝายใหญ่สุดก็คือฝายอะไร ฝายปูนครับ เนี่ยผมได้ดักไว้ที่เดิมเมื่อวาน นี่ นี่ครับเดี๋ยว มาดูกันครับ เฮ้ยเชือกจะหลุด เชือกจะหลุด โอ้โห เอาอีกแล้วดูครับ ปลาครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อครับว่าจะเยอะขนาดนี้ เอาอีกแล้วเด้ง เด้ง ปูก็ติดปลาก็ติดโอ้โหดูครับนี่ นี่
เชือกขาด เอ้ย ขาด
จะขาดอยู่แล้วครับนี่ขาดนะครับ โอ้โหปูไม่ค่อยติดแต่ปูติดมาก่อนเนาะ โอ้โหปูแม่งก็มีมีแต่ตัวใหญ่ครับ นะครับมาลุ้นหลังนี้ดีกว่าครับ หลังนี้ ตรงนี้นะครับหลังนี้ก็ติดดีเหมือนกันนะครับ ติดดีเหมือนกันเดี๋ยวปลดเชือกก่อนครับนี่ ปลดเชือกก่อนครับ ไปละ อืมติดไหมเนี่ย โอ้โหเหี่ยว นี่ครับวันแรกวันนั้นติดดีดีครับ โอ้ยเหี่ยวครับอย่างนี้ นะครับเราก็เดินเลาะบนถนนไปครับ อีกหน่อยนึงก็จะถึงอีกหลังนึงแล้วครับ ไม่รู้ว่าอีกหลังนึงจะติดหรือเปล่า เลาะไปยันฝายข้างในนู่นแหละ ตรงฝายมีสองหลังครับ อยากอยู่ตรงฝายนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ตรงนี้ลื่นๆนะครับโอ้เห็นปลาแล้ว ปลาตายครับ ปลากระดี่ ตายอยู่ในนั้นนะ เปิดเชือกก่อนครับ นี่ครับ ดูกัน นี่โอ้ต้องติด อืมเอาอีกแล้วครับ นี่ เอาเรื่องครับเอาเรื่องหลังนี้ โอ้โห ติดดีดีครับนี่ ในคลองอะในคลองปลาปลาหน่อยยิ่งจะติดดีเลยครับ นะ นี่ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว นี่ครับ ติดเยอะอีกแล้ว ดีครับนี่ นี่ครับมีปูด้วยปลากระดีก็ตายง่ายๆนะครับปลาซิวก็ไม่ค่อยมีไอ้ปลากุ้งไม่ค่อยมีเลยครับ ตรงนี้อีกหนึ่งหลังนะครับ ดูกันว่าจะติดกุ้งหรือจะติดปลาเหมือนหลังพวกนี้นะครับ ขาชี้นะครับขาชี้ โอ้ย โอ้ย รอยปลาซิวมุดออกเห็นไหมครับขาวจุนฟุ้นเลย นะ รอยปลาซิวน้อยมุดออกครับนี่ ปูแล้วก็กินหมดเลย นี่ครับ โอ้ยหลังนี้ไม่หมานครับ มาครับ มาลุ้นหลังนี้กันครับ นั่นเห็นปลาคือตายอีกแล้ว เดี๋ยวมีแต่ปลามั่งครับเนี่ย แต่ปลาตาย ปลดเชือกก่อนครับ นี่ครับ หลังแรกก็นี่ เออ หมานอะไรเนี่ย หมันปลาซิวครับ กุ้งยังไม่ค่อยติดเลยเนี่ย หมันปลาซิวมาปลากระดีครับ แล้วก็ปูครับนี่ นี่ครับ เห็นไหมครับ ปูแล้วก็ปลาซิวครับกุ้งมีอยู่หน่อยนึงเองครับนี่ เดี๋ยวพยายามหลังต่อไปครับ ตรงนี้อีกหนึ่งหลังครับหลังจากเดินมาตรงถนน นี่ครับ เห็นเชือกขาวๆไหมครับ เชือกฟางงัวครับมัน มัด จะติดดีไหมนะครับนี่หรือจะติดปลามันหลังนั้นอีก หรือจะไม่หมาน ตรงนี้มันน่าติดอยู่นะครับนี่ ไม่ติดหรอกครับนี่ จะให้ดูอะไรครับ นี่ ขาดรูเบลเริ่มเลยครับ ก็ออกได้แล้วครับนี่ โอ้ยขาด เดี๋ยวต้องเย็บใหม่ครับ มีแต่ก้อนหินนี่นี่ น้อยเดียวครับ นู่นนะครับตรงนั้นอีกหนึ่งหลังนี่ แล้วก็ตรงน้ำตรงนี้อีกหนึ่งหลังครับ ดูกันครับนี่เชือกผมยังมัดอยู่เลย ลื่นหน่อยนะครับนี่ตรงนี้ ดูซิว่ามันจะติดอะไร นี่ครับ ตรงนี้อีกหนึ่งหลัง เดี๋ยวแกะเชือกก่อนครับนี่ นี่ครับ มาแล้ว โอ้ย ปลาคือเยอะจ้ะล่ะครับ แทบไม่มีกุ้งเลย มีแต่ปลาครับนี่ มีแต่ปลากระดี่ตายครับ แล้วก็เหม็นด้วย นี่ครับ นี่ มีแต่ปลาครับ พวกปลาพวกกุ้งอะไรไม่ค่อยมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังนี้ครับ หลังนี้จะ ติดไหม นี่ครับเดี๋ยวทำดีๆกันครับมาครับมาลุ้นหลังนี้กันครับ ชืบ ชืบ อือมีแต่ปลาจริงๆครับ มีแต่ปลาจริงๆนะครับ พวกกุ้งพวกอะไรไม่มีเลยเนี่ย เห็นไหมครับ ขาวจนฝุ่นเลย ดักกุ้งหรือดักปลาครับนี่ จะให้ดูครับ นี่นะครับ หลังนี้หมานกุ้งหมานปูครับ หมานปลาครับนี่หลังนี้อีกหลังนึงนะครับ หลังนี้ก็อีกหลังนึงที่ไม่ที่ไม่ค่อยจะติดกุ้งเลย แล้วก็หลังนี้นะครับ ติดปลากระดีตัวนึงแล้วก็ปลาซิวไม่กี่ตัวครับ แล้วก็หลังนี้ครับพอมีกุ้งอยู่ครับแล้วก็ปลาซิวติดน้อยมากครับวันนี้ หลังนี้นะครับจะเป็นปลาครับ ปลาซิวนะครับปลาซิวแล้วก็ปลากระดีครับ กุ้งก็ส่วนน้อยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ